กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไล สวัสดี FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าด พี่น้อง เปิดออกมากะเต็มหน้าอาญะเลยพี่น้อง มีทั้งน้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เต็มหม้อบักใหญ่ น้ำยาตีนไก่จ้า ใส่ลูกชิ้นพร้อมพี่น้อง เอาอันปลานิลพี่น้อง 3 โลเฮ็ด เพราะว่าสาวบัวไลบ่ได้ตักมาเบิดอันนี้ น้ำข้าวปุ้นพี่น้อง ใส่ลูกชิ้น ใส่ตีนไก่ อันนี้คือสิเป็นน้ำจิ้มแบบว่า อันเห็นน้องแคนอยากกินพันข้าวปุ้นว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดน้ำจิ้มหวานพี่น้อง น้ำจิ้มหวาน ใส่ถั่วดิน น้ำจิ้มหวานพี่น้อง อันนี้คือเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะ น้ำจิ้มลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย สาวบัวไลซื้อข้าวปุ้น 10 โล ซื้อลูกชิ้น 4 โลมา แล้วก็ซื้อปลานิล ซื้อปลานิล 3 โล ตีนไก่โลหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วผักพร้อมพี่น้องเอ้ย เฮากำลังจัดผักเฮา มีผักก็มีหัวปลี กะหล่ำ กะเสริมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยังถ่าเด็กๆ พี่น้องเอ้ย ยังถ่าเด็กๆ ยังบ่ทันได้ลงมา แม่มี่กับบ่าวหล้าน้อยยังไปเอาเด็กๆ กะก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ คุณป้าเพ็ญที่เมตตาเด็กๆ และครอบครัวสาวบัวไล กะให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าได้มี ป้าเพ็ญให้มา 2,000 บาท ก็ขอให้กลับคืนไป 2,000 เป็นเงิน 2,000 ล้าน หรือ 20,000 ล้านเด้อป้าเพ็ญเด้อ ให้ป้าสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ก็ให้ FC ทุกท่านนั่นแหละ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นอีกพี่น้อง เด็กๆ กำลังมา เฮากำลังสิจัดแจงเตรียมเด็กๆ พี่น้องเอ้ย ป้า พี่น้อง ผู้ยิงยังยิงยังมา แม่มี่ไปเอาผู้ พากันขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
พี่น้องเอ้ย อัดสี่อัดห้า
อัดสี่มา
ห้าทั้งแม่มี
โอ้ เฒ่าเจ้ยเด้ซะ
เฒ่าเจ้ย หนึ่งเฒ่าเจ้ย สองน้องแนน สามน้องแคน สี่น้องอันหยังว่าแพตตี้ ห้าแม่มี
ห้าคนอัดมาเลย อ้าว พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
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 เลย
สบายดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นได้นี่
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น
กินสามัคคีกับน้องอันแพตตี้ น้องแนน น้องแคน
เห็นอยู่บ่ตัว
โอ้ย
เอามือลิงให้เนาะหลานซะ
ป้าลุงบ่ลูกน้องแคน
ฮะ มือลิง แพตตี้
แล้ว
แพตตี้ มือลิงบ่มี หมวก บ่วงมือลิงบ่มี แพตตี้เอ้ย เฮือนป้านะ
นี่แล้วข้าวปุ้นนะ
สิกินข้าวปุ้นหรือสิกินลูกชิ้นเด้อ แล้วแต่
ลูกชิ้นพี่น้อง เอาโลดลูก อย่าเอาข้าวปุ้นหรือสิเอาลูกชิ้นก็แล้วแต่ลูก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มากินเด้อ กินสามัคคีเด้อ
กินสามัคคีว่าซั่น
มาเด้อ
เอากินแล้วลูก
เลี้ยงอันน้องแคน น้องแพตตี้ และน้องแนน
เพิ่นมาขนข้าวซอย
เพิ่นมาขนข้าวซอย
ใครเป็นคนแรก
ป้าเพ็ญ
ขอบคุณป้าเพ็ญนะครับ
ขอบคุณป้าเพ็ญนะแม่ลูก ว้า น้องแคนใส่ แซ่บบ่น้องแคน
พี่น้องหลายๆ เด้อ แม่เพ็ญเด้อ เพิ่นเลี้ยงเด็ก
เลี้ยงเด็กๆ และเลี้ยงครอบครัวเฮา มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หมดจอพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
อัดไว้เลยเด้อ ให้หมอ
ไปกินกันเลยพี่น้อง
พี่ข้ามหมดจอพี่น้อง หมดจอ น้ำข้าวปุ้นฝีมือแม่มี ลูกชิ้น
เอาเต็มที่
ลูกชิ้นแซ่บๆ
กินแล้วก็นอนดีๆ เด้อ
พันข้าวปุ้น
ไผสินอนนำป้า
พันแล้วบ่แม่นร้อยเด้อ
เอาน้องแคนจะกินพันข้าวปุ้น ลืมเอาข้าวปุ้นให้น้องแคน
กินพันหรือกินร้อย
แจ่วหวานก็มีได้ลูกล่ะ
นั่นแจ่วหวานน่ะ ผัก
กินร้อยวะ
ผักห่อ
ว่าสินอนนำซื้อเจ๊ติ้วก็นอนเด้อ
ตอนนี้พอมีกำลังลง เพราะเจ้าสิกินหยังเลยยืนเบิ่ง
ยืนเบิ่งเด็กกิน
กินพันข้าวปุ้น
จะกินพันกับเนี่ย นี่ผัก นี่แจ่วหวาน
ป้าแพตตี้
เดี๋ยวกำลังลงมือเลยพี่น้องเด้อบัดนี้
แซ่บบ่แพตตี้
มา
นั่งคืออ้าย
พี่น้อง มาเด้อ
แคน จะนั่งคืออ้ายก็ได้ลูก
ลูกชิ้น
นั่งคืออ้ายก็ได้
เออ นั่ง
เน่ ผู้ชายก็นั่งนั่นน่ะลูก แม่น
นั่งใกล้ลูกชายลูกสาว
น้องแพตตี้ น้องแนน
พอครับมา
ขาดแต่พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ย่อเหล้ายังบ่แล้ว เพิ่นย่อเหล้า เพิ่นโทรไปเมื่อกี้ว่าย่อเหล้า เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นย่อเหล้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้บอกเฮาว่าย่อเหล้า ถ้าเบิ่งฟังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิไปเบิ่งกันนี่เฮาก็ค่ำเลย อ่ะ มื้ออื่นพุ่นแหละ โอเคพี่น้องย้ายมุม กะติแซ่บบ่ลูกล่ะ แซ่บ ยับเขาน้องแนน กินเต็มที่ลูก กินจนพุงแตกเลย <laughs> ไปสินอนนำป้า
อ้าวบัดนี้เนาะ ถามไผก็บ่ฮู้เด้อตอนนี้ ตอนนี้บ่ทันอิ่มก็เลยตอบบ่ได้
ให้อีกลูก อย่าตักอะไร
กินอิ่มเลย
ย่อใส่รถแพทน้องแนนเอ้ย
เออย่อถ้วยใส่รถ
ย่อถั่วใส่รถลูกล่ะ จังคัก นั่นแหละ นั่นแหละ ป้าน้องแคนมาลูกศิษย์ ลูกอันลุงบอย
เมาเมา
สินอนนำลุงน้อยบ่นี่สินอนนำไอ้เจ้ย
เมาแค้นเมา
เอามาเข้าสวย
อย่าลืมเข้าห้องน้ำกันแล้วกัน
ยังกันเนี่ยจะบอก
โอ้ย
กินลูกหล่ะกิน แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่จิ
แซ่บบ่ลูกอ่ะ แซ่บ
ครั้งแรกในชีวิตบ่แพตตี้ ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
มากินอันสามัคคีอยู่เฮือนอันป้าบัวไล ย่อถ้วยใส่พี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ถ้าพอนั้นยังพิงไพ่พี่น้องกินก่อนว่าซั่น บ่าวละน้อยยังอันย่อเหล้าซอยพอลูกหก
บ่าวละน้อยไปตัดผมใหม่เลยเห็น เลยเห็นว่าคุณย่อแล้ว
ฉันเฮาก็บ่ฮู้บ่
แม่ แต่เฮาก็บ่ฮู้เฮาก็บ่ได้ไปเด้ เฮากับแม่พี่ไปอยู่เช้าบ่เจ้ากับเพิ่นย่อแล้วเพิ่นบ่ได้เว้า
ย่อเหล้าเพราะย่ออัน
ย่อยามมื้อแลง
ยามมื้อแลง
ยามใดก็บ่เป็นหยัง
ปกติ
แต่เขาซื่อ
เอ้ย ยิ้มอยู่ได้เพิ่นเอาให้กินลูกหลานกิน
ๆ อันนี้คือกัน ยามเย็น มันจะบ่แดด
น้ำจิ้มยังๆ อยู่เด้อน้ำจิ้มลูกชิ้นนะ เอ้า <laughs> อ่ะกินลูกหล่ะ
จังนั้นก็ แม่
กินมันอิ่ม
เอาน้ำบ่ได้เลยลูกเอ้ยปฏิบัติ
ไอ้กินกิน กินมันอิ่ม ป้าดพอเจอหัวโตนะ จะมาคำใหญ่แท้ เผ็ดบ่ลูก
ของแซ่บของแซ่บ
นั่นเห็นบ่แม่มี
มันไม่ว่าจะตั้มคือเคยแล้วก็บ่เฮ็ด
พอดีจะ
กินลูกชิ้นไปลูก
จับอันนี้มัน
นั่น
มันตอนยาวแล้วก็จับ
เฮาบ่ได้เผ็ดว่าซั่น
ให้เพชร
กินลูกชิ้น เออมันฮ้อน
มันเพชร
เออมันฮ้อน ไอ้กินลูกล่ะ
เอาบ่
อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง
ตอนนี้น้อง
ลมหนาว
ใจยังเลย
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเนาะ
น้องแคน กลมหน้ากลมตา
มาเจอมาเสิร์ฟให้น้องแคนเนี่ยเด้อใกล้
น้องแคนสิว่าถ้วยหนึ่งนะบ่ลูก กินโลดลูกล่ะ
เอาอีกบ่
ป้าสิเอาให้แล้วลูกกินโลด
เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้เด็ก
ป้าเสิร์ฟอย่างเดียวป้านี่
เอากินแซ่บ
โอ้ยขอบบุญขอบคุณเด้อป้าเพ็ญที่ให้อันครอบครัวสาวบัวไลแล้วก็ อันเด็กๆกินอิ่มนอนหลับพี่น้องมื้อนี้นี่
กินแล้วก็เล่นจะนอนรับข้าหมอน
นอนรับข้าวหมอนก็พอดี
เอาบ่น้องแคน
เอาบ่ลูกล่ะ
ว้าวกินลูกชิ้น
เอาใหม่แล้วแค่นี้
บ่ เมาลูกชิ้นบ่
หมูก็ได้
ช่วงที่แล้วคืออิ่ม
ถ้าบ่มาบ่อุ่นก็ได้
แพตติกินไปแต่แสบแท้นะ โอ้ ใส่เต็มที่ แซ่บเป็นแซ่บพี่น้องเอ้ย เฒ่ากิดเป็นจั่งใดเฒ่ากิเฒ่าเจ้ย แซ่บบ่
แซ่บเบิดไป
ปัดเบิดถ้วยหนึ่งนะพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บบ่ถ้วยหนึ่ง
ยับเข้าไปก็ได้ลงแค่นะไปหาอ้ายลูกล่ะ อย่าไป คู่กัดกันได้นี่นะ ยับเข้าน้องแพตตี้เออยับเข้าลูกล่ะ นั่นแหละระวังนะมันขวางนะลูก เออเอาที่สบายใจเราลูกนั่งร้อยสินั่งได้นะ
น้องนั้นน่ะอยากมานำบ่มีหม่องนั่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอามาหาย
ได้เช้าเช้าบุราสิห่อมือให้
ไม่มีว่าบ่มีหม่องนั่งห้าคนรถจักรคันเดียวไม่มียอม
นั่งกระจ้า
นั่งกระตากระตาฮัก
คอไป
นั่งคอ คอกับคาไปติ
มันหัวมึงเหรอ
คนพอดีตกรถคอหักพอดีเลย คอคนเลย
รุ่นเดียวกันผู้นี้กับผู้ถอดเจย
นะครับจ๊ะ
พี่น้ำจิ้ม น้ำข้าวปุ้นนั่นน่ะ
พอกระปุก
มันแซ่บนี่กิน
เอากินละลูกชิ้นก็กินละเต็มที่ ใครอยากกินอยากกินละ
กูมีกินสีแดงกินเบิร์ด
มันเผ็ดน้ำจิ้ม
กู
เอาน้ำลูกชิ้นเพชรบ่ ดีนะบ่เอาเป็นขวดเนาะเป็นขวดแห่งเพชรกว่านี้
แม่แต่มันเพชรตัวนั้นมันเป็นหน่อยเป็นขวด
น้ำข้าวปุ้นเลยเผ็ด เผ็ดเลย น้ำจิ้ม
ยังน้องแค้นข้านงานบ่
ยอมแล้ว แล้วมีไว้อยู่สวย
นี่แหละมาถึงไว้อยากเว้ายังก็เรื่องมึงกว่า
ก่อยใส่ก่อนวะ
แม่นเมาอย่างเดียว
ป้าบัวไลกินยำตำหลังดอกให้เด็กๆกินก่อน
จะเสียหลักเป็นลูกชิ้นแดง
กินแล้ว
อ้าว
กินหมูเบิด
<laughs> อิ่มไว้แท้บาดนี้อ้าวเอ้ยมีผัดเบ้าน้ำขึ้นให้น้อง ซ้ำเอ้ยน้องผัดอิ่มอิ่มพร้อมกันพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วสัน ทางนี้ท้องกาแขทางนั้นนางท้องก้ายังบ่จักกาไก่
เขา เคย ซุมเฮาน่ะเคยกินหลาย
อิ่มบ่น้องแพตตี้น้องแพน น้องแนนอิ่มบ่
ดี
เน่เถอะ
ก็กินอิ่มแล้ว
ลูกชิ้นอิ่มแล้ว ฮะ
ยัง
มาเลยแม่ลูกมามามา
คือลูกชิ้นแดงนะ
กินลูกชิ้นแดง อ่ะกินรถเจ้านะกินรถ กินอิ่มป้าสิมาส่งดอก
กินได้ไหมแคน น้องแนนคือบอกกินลูกชิ้นน่ะ
อิ่ม โอเคพี่น้องมาเฮานี่ก็สิดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์มาพี่ลูกมาสบายดีป้าลูกก่อน นั่งลงดีๆคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่
สบายดีพี่น้อง
เมตตาเอ็นดูและสงสารครอบครัวเฮาแล้วก็ เด็กๆที่เลี้ยง อาหารในมื้อนี้ เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเที่ยงยังบ่คิดออกโอ้น้องแก้วอยากกินผัดกระปุ่นอยากกินลูกชิ้นก็เลย
กินพันกับคุณเนาะ
ก็เลยจัดมาแล้วก็
อยาก
กินจนอิ่ม อิ่ม อิ่มบ่น้องแนน อิ่มจนแน่นท้อง
แม่บอกอีมี่นั่นคือจะ
ขอบบุญขอบคุณเด้อป้าเพ็ญที่เมตตาและหลานและครอบครัวสาวบัวไลให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เมตตาเด็กๆเลี้ยงเด็กๆให้อิ่มให้พี่เนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้
ให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย
ด้วยก็เก่า มาเฮานี่ก็สิดำลาพาจากฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามช่องสาวบัวไลเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮงมาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี
สบายดี